สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังกัน ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป ผมมีอาชีพเสริมคือการขับวินมอเตอร์ไซค์ในตอนกลางคืน ส่วนงานประจำที่ผมทำนั้นก็คือทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง คือจะทำในตอนกลางวัน เข้าแปดโมงเช้า และจะเลิกสักประมาณ สี่ห้า โมงเย็น หลังจากนั้นผมก็จะมาขับวินมอเตอร์ไซค์ต่อครับ เนื่องด้วยภาระและหน้าที่ของผมที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ผมจำเป็นจะต้องหารายได้เสริม เพราะรายได้จากงานประจำมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวได้ทั้งหมด ผมต้องดูแลครอบครัวของตัวเอง และยังต้องส่งเงินกลับไปให้พ่อแม่ที่บ้านด้วย เนื่องจากว่าท่านก็อายุมากแล้ว ท่านก็ไม่สามารถที่จะทำงานหนักๆได้ ได้แค่ทำสวนปลูกผักขายไปในแต่ละวัน ซึ่งในทุกเดือนนั้นผมก็ต้องส่งเงินกลับไปให้ที่บ้าน การที่ผมมาขับวินมอเตอร์ไซค์ในตอนกลางคืน มันก็ต้องเจอเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นอยู่บ้าง ถ้าถามว่าผมกลัวไหม ผมก็กลัวนะครับ แต่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะเลิกทำงานนี้ เพราะถ้าหากว่าผมเลิกทำ ครอบครัวของผมก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ผมเลยต้องทนและทำตัวให้ชินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ผมเจอนั้นก็ไม่ได้เจออยู่บ่อยๆหรอกครับ แต่มันก็ทำให้ผมขวัญผวาไปหลายวันอยู่เหมือนกัน ในคืนนั้นผมออกไปวิ่งรถสักเวลาประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม ในตอนนั้นก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็ไปส่งในระยะทางที่ใกล้ๆ จนกระทั่งเวลาเกือบๆประมาณจะเที่ยงคืน ผมกำลังขับรถกลับมาจากส่งลูกค้ารายหนึ่ง ระหว่างทางที่ผมขับรถกลับมานั้น แถวๆหน้าวัดวัดหนึ่ง ผมเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยืนโบกรถอยู่ข้างทาง ตรงศาลาที่เป็นศาลาเอาไว้รอรถโดยสารครับ ผมเห็นอยู่ไกลๆ ว่าเขากำลังยืนโบกรถผมอยู่ ผมก็เลยชะลอรถช้าๆ แล้วก็เทียบเข้าไปจอดที่หน้าศาลา เป็นผู้หญิงวัยกลางคน เธอใส่ชุดเหมือนกับชุดคลุมท้อง แต่ท้องของเธอไม่ได้โตมากนัก ผมคิดว่าเธอท้องน่าจะสักประมาณ สี่ถึงห้า เดือนได้ ผมก็เลยสอบถามว่าเธอจะไปไหน หญิงสาวคนนั้นก็ตอบกลับผมมาว่า จะกลับบ้านให้ไปส่งแถวๆตรงนั้นได้ไหม ผมก็โอเคครับ และเธอก็เดินขึ้นมานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของผม ในตอนนั้นผมมีความรู้สึกว่า รถมันยวบตัวลง ตัวเธอหนักใช้ได้เลยครับ ทั้งๆที่ผมเห็นว่าตัวเธอนั้นไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะ แต่น้ำหนักเธอเยอะใช้ได้ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็คิดว่าคนท้อง มันก็ต้องมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว จากนั้นผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาเรื่อยๆ ผมไม่ได้ขับเร็วนะครับ เพราะเธอก็เป็นผู้หญิงและกำลังท้องอยู่ด้วย ผมก็ขี่ออกมาอย่างระมัดระวังที่สุด ในระหว่างทาง ผมก็ชวนเธอคุยนะ ถามเธอว่ามาจากไหน ทำไมถึงมายืนรอรถอยู่คนเดียว แต่เธอก็ไม่ตอบผมครับ เธอเงียบ และผมก็ถามต่อ แล้วแฟนล่ะ ทำไมแฟนไม่มารับ เธอก็ตอบแบบเสียงนิ่งๆว่า แฟนทำงาน ผมเห็นว่าเธอไม่ค่อยจะพูด ผมก็เลยไม่กล้าที่จะถามอะไรมากความต่อ ผมก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆ ในช่วงเวลานั้นมันไม่ค่อยมีรถวิ่งกันแล้วครับ สองข้างทางก็คือปิดบ้านกันเงียบแล้ว ผมก็ยังคงสงสัยในใจอยู่ ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ เธอมายืนโบกรถในช่วงเวลาดึกดื่นแบบนี้ แล้วแฟนเธอละหายไปไหน ผมก็สงสัยนะ แต่ผมก็ไม่กล้าถามอะไรต่อ ยังคงเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้ในใจ ผมก็ขับมาได้สักพัก พอมาถึงทางแยก ผมได้สอบถามกับเธอ เพราะผมก็ไม่ค่อยที่จะขับมาในเส้นทางนี้เท่าไหร่ ผมเลยถามว่าจะเลี้ยวไปทางไหน ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบครับ แต่เขาก็ชี้ให้เลี้ยวไปทางซ้าย ผมก็ขับต่อไปเรื่อยๆ จากทางที่เลี้ยวเข้ามานั้นมันจะเป็นซอยเล็กๆ ในช่วงต้นของซอย ผมก็ยังคงเห็นว่ามีบ้านผู้คนเรียงรายติดๆกันอยู่ แต่ผมขับมาได้ประมาณกลางๆซอย ผมก็ถามเธออีกครั้งว่าไกลจะถึงหรือยัง เธอก็ตอบว่ายัง ผมก็ขับต่อไปเรื่อยๆ และผมรู้สึกว่ายิ่งขับเข้าไปมันก็ยิ่งลึก พอผมขับเข้ามาลึก สองข้างทาง มันก็ไม่ค่อยจะมีบ้านผู้คนแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่า ผมก็สงสัยนะ ว่าบ้านเธอทำไมเข้ามาลึกขนาดนี้เลยหรอ ผมก็มองหาดูนะ ว่าจะมีบ้านอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า แต่ผมมองดูซ้ายขวาแล้ว ก็ไม่เห็นว่ามีบ้านเลยครับ ผมก็เลยถามเธออีกครั้ง คุณ คุณบอกผมมาผิดทางหรือเปล่าครับ ผมมองไม่เห็นว่าจะมีบ้านคนเลยครับ แต่เธอก็ตอบกลับมาว่า ไม่ผิดหรอกค่ะ ที่นี่แหละค่ะ ใกล้จะถึงแล้ว เธอตอบกลับมาแบบนิ่งๆเหมือนเดิม จนผมก็ขับเข้าไปลึกมาก และผมก็เห็นไกลๆว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างทาง เธอคนนั้นก็บอกว่าให้ผมไปจอดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นเลย ผมก็ขับรถเข้าไปจอด และเธอก็ลงจากรถ ผมก็บอกค่าโดยสารว่าเท่าไหร่ ผู้หญิงคนนั้นก็ล้วงไปหยิบเงินในกระเป๋าของเธอ แล้วก็ยื่นเงินมาให้ผม เป็นแบงค์ห้าร้อยนะครับ ผมก็เลยต้องหาเงินทอนให้เธอ ในจังหวะที่ผมก้มลงไปหาเงินทอนในกระเป๋าที่ผมคาดเอวเอาไว้ ผมหาอยู่สักพักหนึ่งนะ พอผมได้จำนวนเงินที่เป็นเงินทอนมาแล้ว ผมก็เงยหน้าขึ้นมา เพื่อที่จะส่งเงินไปให้กับหญิงสาวคนนั้น แต่ปรากฏว่า หญิงสาวคนนั้น เธอได้หายไปแล้ว ผมหันมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นเธอเลย ผมคิดว่า เธอจะเดินไปได้ไวขนาดนั้นเลยหรอ และแถมยังใจดีให้ทิปผมมาด้วย ผมคิดในใจ แต่ผมก็ยังแปลกใจอยู่ครับ ว่าเธอให้มาส่งตรงนี้ แต่ผมไม่เห็นว่าจะมีบ้านคนเลย แต่ช่างมันเถอะ จังหวะที่ผมจะเปิดกุญแจเพื่อสตาร์ทรถ ผมเพิ่งเห็นว่ากุญแจรถผมหายไปตั้งแต่ตอนไหนและไม่รู้ ผมไม่ทันสังเกต คือกุญแจรถของผมนั้นมันหลวมครับ มันสามารถหลุดออกได้ง่าย ผมก็มองหาแต่แถวพื้นแถวแถวข้างรถ ก็ไม่เห็นเลย ผมเดินหาอยู่แต่แถวนั้น เผื่อว่ามันจะหล่นอยู่แถวแถวข้างทาง แต่ก็ไม่เจอเลยครับ เอายังไงดีล่ะ กุญแจรถก็ไม่มี และผมจะขับรถกลับไปได้อย่างไรล่ะ จังหวะนั้นผมมีความรู้สึกว่า มีลมพัดเย็นๆเข้ามาวูบหนึ่ง มันทำให้ผมมีความรู้สึกขนลุกขึ้นมาเลยครับ ทีนี้ตามมาด้วยเสียงหัวเราะ เป็นเสียงหัวเราะของผู้หญิง ที่มันสยองขวัญมาก ผมหันมองซ้ายมองขวา ก็ไม่เห็นมีใครเลย แต่เสียงหัวเราะก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง จนผมรู้สึกขวัญผวาไปหมด นี่กูเจออะไรวะเนี่ย และผมก็เงยมองขึ้นไปบนต้นไม้ เท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นที่มาของเสียงหัวเราะอันน่าสยองขวัญ เธอคือหญิงสาวที่ผมขับรถมาส่ง สภาพของเธอนั้นแขวนคออยู่ที่ต้นไม้ ตาเหลือก ลิ้นจุกปาก ขาแกว่งไปแกว่งมา พร้อมกับเสียงหัวเราะอันน่าสยองขวัญ พอผมเห็นแบบนั้น จะรออะไรอยู่ล่ะครับ ผมทิ้งรถ แล้ววิ่งหนีออกมาเลย รถก็ไม่เอาแล้ว ช่างแม่งมัน ผมวิ่งจนสุดชีวิต ไม่ได้ห่วงรถเลยครับ ห่วงว่าตัวเองจะรอดออกมาได้หรือเปล่า ผมวิ่งแบบตาตั้ง ไม่ได้ดูอะไรเลยครับ และไม่รู้ว่าผมวิ่งมาถึงปากซอยตั้งแต่เมื่อไหร่ คือผมไม่รู้ตัวเลยครับ ด้วยความตกใจ จนผมไปเจอกับลุงที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเขาเปิดไฟหน้าบ้านอยู่ แล้วคุณลุงแกกำลังจะปิดบ้านแล้ว ผมก็เลยร้องตะโกนบอกว่า ลุง ลุง ลุงช่วยผมด้วย ผมโดนผีหลอก ลุงก็บอกว่าใจเย็นๆพ่อหนุ่ม มานั่งก่อนมา แกก็เรียกผมมานั่ง และพอผมได้สติ ลุงแกก็เลยถามผมว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้แกฟัง แล้วแกก็เลยบอกว่า พ่อหนุ่มไม่ใช่คนแรกหรอกที่เจอแบบนี้ วินมอเตอร์ไซค์หลายรายแล้วที่ถูกหลอกให้มาส่งที่ซอยนี้ บางคนก็วิ่งเตลิดทิ้งรถเอาไว้ บางคนก็ลากรถออกมาด้วย และผมก็ได้รู้มาว่า หญิงสาวคนที่ผมเจอนั้น ก่อนที่เธอจะตาย เธอทะเลาะกับแฟนของเธอ จนกระทั่งเธอคิดสั้น ในคืนนั้น เธอออกมาจากบ้าน โดยที่ไม่ได้บอกแฟนของตัวเองว่าจะไปไหน แล้วเธอก็โบกวินมอเตอร์ไซค์ให้มาส่งที่ซอยนี้ จากนั้นเธอก็คิดสั้น ด้วยการผูกคอตายที่ใต้ต้นไม้ใหญ่นั่นเลยครับ แล้วชาวบ้านเขาไปเจอศพในตอนเช้าของอีกวันแล้ว หลังจากที่หญิงสาวคนนั้นผูกคอตาย มันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่ว่า พวกวินมอเตอร์ไซค์มักจะโดนเธอหลอกให้เข้ามาส่งในซอยนี้อยู่บ่อยๆ จนพากันวิ่งหนีหัวโกนออกมาทุกรายนี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วถูกใจและชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไป หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆนะคะคืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองด้วยความเป็นห่วง ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ